สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะวันนี้ก็มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ Dr. Green สำหรับวันนี้นะคะเดียก็จะมาแนะนำนะคะ สินค้าของ Dr. Green อีกตามเคยนะคะ ซึ่งวันนี้ตัวที่เรานำมาเนี่ยก็จะเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะ 4 ขั้นตอน KENT MAXX นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถกรองน้ำได้ถึง 4 ขั้นตอนนะคะ มีระบบเป็น UV นะคะบวก UF นะคะสำหรับใครในตอนนี้นะคะที่เจอปัญหาเรื่องน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำประปาหมู่บ้านนะคะ หรือว่าน้ำที่บ้านเนี่ยกรองไม่สะอาดนะคะ ก็ต้องมาที่ Dr. Green นะคะ เพราะว่าของเราเนี่ยเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะที่ได้รับมาตรฐานนะคะทั้ง NSF แล้วก็ตัว WQA นะคะมาตรฐานของระดับโลกนะคะจากสหรัฐอเมริกานะคะ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่แนะนำนะคะ เพราะว่าราคาไม่แพงนะคะ เพียง 3,990 บาทเท่านั้นนะคะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงของคุณสมบัติของตัวนี้กันบ้างนะคะ โดยตัวนี้เนี่ยอย่างที่เดียวบอกไปนะคะ ก็จะเป็นเครื่องกรองน้ำระบบ UV นะคะบวก UF นะคะ ที่จะสามารถนะคะขจัดได้ทั้งพวกซีสต์ตะกันตะกอนแบคทีเรียนะคะ แล้วก็ยังดูดซับนะคะ พวกกลิ่นสีต่างๆนะคะ ที่มากับน้ำนะคะ สามารถที่จะกรองทั้งน้ำประปาหมู่บ้านก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นพวกน้ำนะคะที่ไม่ได้ผ่านการกรองมาน้ำกร่อยนะคะ น้ำเค็มนะคะ ก็สามารถที่จะกรองนะคะกับตัว KENT MAXX ได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้น้ำบริสุทธิ์ได้นะคะ เพราะว่ามีการกรองนะคะที่ทันสมัยนะคะ แล้วก็สะอาดนะคะ สามารถที่จะ บรรจุน้ำนะคะ ตัวนี้เนี่ยบรรจุได้ถึง 7 ลิตรนะคะ ก็ถือว่าเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ สามารถที่จะนำไปใช้ประกอบอาหารนะคะ หรือว่าใช้บริโภคนะคะ เอาไว้ดื่มไว้ใช้นะคะ ได้อย่างสะอาดมั่นใจนะคะ แล้วก็ปลอดภัยอีกด้วยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่แนะนำเพราะว่าราคาเนี่ยไม่แพงมากนะคะ ที่สำคัญนะคะ เราสามารถที่จะถอดออกมาทำความสะอาดได้อีกด้วยนะคะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยบอกว่าเครื่องกรองน้ำนะคะ ไม่อยากแบบส่งให้ช่างนะคะทำความสะอาดเองเนี่ยสบายใจกว่านะคะ เพราะว่าเราทำความสะอาดเองเนี่ยเราก็จะได้รู้ใช่ไหมคะว่าเราทำสะอาดแน่นอนนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ตอบโจทย์มากนะคะ เพราะว่าถ้าสามารถที่จะถอดถังออกมาทำความสะอาดได้นะคะ หากใครสนใจนะคะ สามารถที่จะปรึกษาได้สอบถามได้นะคะ ผ่านทาง Dr. Green นะคะ แอดไลน์มาได้ที่ ID Line @drgreen หรือจะโทรมาก็ได้ที่เบอร์ 092 638 2366 หรือว่าเบอร์ 092 638 2229 นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็ขอฝากเป็นตัว KENT MAXX ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ